สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปเช็คที่ app lazada กันนะครับผมว่าทุกคนมีปุ่มขอสินเชื่อไหมนะครับผม แล้วแล้วผมจะอธิบายไปด้วยนะครับผมว่าปุ่มขอสินเชื่อนี่มันคืออะไรนะครับผมอันดับแรกกดเข้าไปที่ app lazada กันเลยนะครับผม บางคนก็จะไม่มีปุ่มนะครับผมบางคนก็มีปุ่มนะครับผมให้เราเช็คตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวรอระบบแป๊บหนึ่งนะครับผมพอกดเข้ามาที่ Lazada นะครับผมเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นรูปสินค้าใช่ไหมครับผมเป็นรูปสินค้าแบบแบบนี้แบบที่เราเห็นนะครับผมอ่าเป็นรูปสินค้าแบบที่เราเห็นนะทีนี้เรากดคำว่าบัญชี กดเข้าไปที่บัญชีนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับผม อ่ะพอเรากดเข้าไปที่บัญชีเดี๋ยวระบบมันจะวิ่งเข้าไป หาอ่าซึ่งเป็นหน้าบัญชีของเรานะครับผมแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปนะครับผมให้สังเกตปุ่มนี้นะครับผมปุ่มตรงนี้เลยให้สังเกตปุ่มตรงนี้เลยนะครับผมที่ผม หาได้วงเอาไว้นะครับผม อ่าให้สังเกตปุ่มนี้เลยบางคนก็มีบางคนก็ไม่มีนะครับผมใช่ว่าจะมีทุกคนนะ ที่บางคนมีขึ้นมาก็เพราะว่า Lazada นะเขาจะตรวจสอบบัญชีของของแต่ละคนที่ใช้ app lazada ว่าคุณทำการช็อปของซื้อของบ่อยกับ Lazada แค่ไหนนะครับผมถ้ามีถ้าผ่านเกณฑ์ของเขาเขาจะมีปุ่มสมัครมาให้แต่ถ้าคนไหนไม่มีปุ่มแบบนี้บางทีอัปเดตแล้วไม่มีปุ่มหรือว่าอัปเดตแล้วมีปุ่มก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าบางทีไม่มีปุ่มขึ้นมาเนี่ยต้องรอก่อนนะครับผมแสดงว่าเรายัง Lazada เขาอาจจะตรวจสอบว่าบัญชีของคุณยังไม่มีการช็อปกับ Lazada บ่อยบ่อยที่จะเข้าหลักเกณฑ์ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ซื้อของไปเรื่อยๆนะครับผมช็อปไปเรื่อยๆเดือนละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยช็อปไปเรื่อยๆเดี๋ยว Lazada เขาจะมีปุ่มขอสินเชื่อมาให้ก็ชื่อว่า Credit Last Pay Later ตัวนี้ที่ผมวงเอาไว้สีแดงนะครับผมอ่ะ แต่ตอนที่ยังไม่ได้สมัครนะครับผมมันจะขึ้นวงเงินเป็นสูงสุด หนึ่งแสน บาทอันนี้ผมได้ทำการสมัครแล้วนะครับผมคนที่จะได้เงินอ่าเงินเยอะเงินน้อยขึ้นอยู่ที่ว่าการสมัครเวลาเราสมัครไปนะครับผมสมัครก็คือจิ้มตรงนี้แหละ Last Pay Later ที่ผมวงเป็นสีแดงให้นะครับผมก็คือจิ้มตรงนี้แหละ นะครับผมก็คือจิ้มตรงนี้เลย ครั้งแรกนะครับผมก็คือจิ้มตรงที่ผมวงให้นะครับผมพอเราจิ้มเข้าไปนะครับผมแล้วเขาก็จะมีให้กรอกข้อมูลต่างๆนะครับผมเหมือนที่เราเคยสมัครพวกอ่า กรอกลงทะเบียนอะไรต่างๆนะผ่านแอปอ่ะเขาจะให้ลงแบบนั้นนะครับผมประมาณนั้นบอกข้อมูลของเราแล้วก็วันเกิดวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่อะไรประมาณนี้นะครับผมพอเราก็กรอกไปตามที่เขาบอกนะครับผมอันนี้ผมได้ทำการสมัครไว้แล้วนะครับผมเงินที่เขาจะให้เรามาก็ขึ้นอยู่ที่หน้าที่การงานของแต่ละคนแล้วแล้วก็ข้อมูลโปรไฟล์ของแต่ละคนว่าบางคนอาจจะทำงานข้าราชการอาจจะทำงานข้าราชการอาจจะทำงานดูดีหน่อยอาจจะได้เครดิตดีหน่อยบางคนอาจจะทำงานแบบเป็นเงินเดือนทั่วไปอาจจะได้เงินประมาณนี้บางคนก็ได้ สองพัน บางคนก็ได้ สี่พัน บางคนก็ได้ แปดพัน บางคนก็ได้เป็นหมื่นขึ้นขึ้นอยู่ที่ละขึ้นอยู่ที่การพิจารณาของ Lazada นะครับผมว่าเขาจะพิจารณาให้คนไหนเยอะน้อยเยอะมากนะครับผมขึ้นอยู่ที่เขาเลยนะครับผมอ่าขึ้นอยู่ที่โปรไฟล์ของเราด้วยนะครับผม อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับผมกดเข้าไปที่ Last Pay Later เลยกดเข้าไปนะครับผม อันนี้ผมได้ทำการสมัครไปแล้วอ่าพอกดเข้ามาก็จะเห็นยอดเงินที่ผมเคยซื้อของไว้นะครับผมอ่าเดี๋ยวรอระบบแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับผมเนี่ยยอดเงินที่ผมเคยซื้อของไว้ แล้วทีนี้ผมจะต้องชำระวันที่เท่าไหร่ให้เพื่อนๆมันจะมีวันที่บอกนะครับผมให้เพื่อนๆดูด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมครับผมตรงนี้เลยนะครับผมอ่าวันชำระยอดบิลเนี่ยว่ามันจะเขียนว่า ยี่สิบ มิถุนาตรงนี้เลยนะครับผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลย แล้วทีนี้เราอยากรู้ว่าเราซื้อสินค้าอะไรไปบ้าง เรามีอ่าดูที่สามารถดูได้สองช่องเลยนะครับผมอ่าหรือว่าเราเราจะกดตรงนี้ก่อนก็ได้ สามารถกดที่คำว่านี่ครับผมใบแจ้งยอดชำระทั้งหมดอ่าหรือว่าจะกดตรงที่ตรงนี้ก็ได้ด้านล่างอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับผมคำว่าประวัติการทำรายการกดได้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมจะกดตรงใบแจ้งยอดชำระให้ดูนะครับผมปุ๊บอ่ะมันจะขึ้นคำว่าเรียกเก็บเงินแต่ว่ามันยังอ่าผมยังไม่ถึงกำหนดจ่ายของผมผมมันยังเลยไม่ขึ้นรายละเอียดตรงนี้เราก็มากดคำว่ายังไม่เรียกเก็บเงินตรงนี้นะครับผมอ่าก็จะเห็นยอดเงินของเราแล้วก็วิธีการชำระเห็นไหมก็จะมีวันที่มาด้วยนะครับผมวันที่ตรงนี้ให้เห็นด้วยนะครับผมอ่าทีนี้เวลาเราจะกดนะครับผมเวลาเวลาเราจะกดชำระนะครับผมเราก็มากดตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะครับผมมากดตรงนี้ มากดตรงปุ่มนี้เลยนะครับผมสีแดงๆที่ผมวงไว้ให้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะครับผมยังไม่ได้ชำระจริงนะพอเราผมกดเข้าไปปั๊บพอกดเข้าไปมันจะวิ่งเข้าไปสู่อ่ารายละเอียดยอดบิลนะครับผมอ่ะเราก็จะเห็นรายการที่เราซื้อไว้นะครับผมเป็นรายการเนี่ยที่เราซื้อไว้กี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับผมอ่ะทีนี้เวลาเราต้องการผ่อนชำระอ่าคือผ่อนชำระใช่ไหมครับครบครบกำหนดชำระแล้วก็ติ๊กติ๊กไปนะครับผมติ๊กรายการไหนเราซื้อรายการไหนบ้างก็ติ๊กไปนะครับผมอ่าทีนี้มันก็จะวิ่งมาชำระล่วงหน้าบางคนบอกว่าไม่มีปุ่มชำระล่วงหน้าชำระล่วงหน้าหมายความว่าอะไรชำระล่วงหน้าหมายความว่ายังไม่ถึงสิ้นเดือนเราสามารถชำระล่วงหน้าได้อ่าแต่บางคนก็บอกว่าไม่สามารถชำระล่วงหน้าได้ไม่มีปุ่มชำระล่วงหน้าอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเท้าความขึ้นมาว่าอ่าชำระล่วงหน้าหมายถึงอะไรชำระล่วงหน้าก็หมายถึงว่ายังไม่ถึงกำหนดจ่ายสิ้นเดือนแต่ว่าเราอยากจ่ายอยากจ่ายไปก่อนอยากเคลียร์บิลเคลียร์หนี้ทีหลังไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถกดชำระล่วงหน้าได้ตรงนี้นะครับผมนะครับผมกดชำระล่วงหน้าตรงนี้เลยนะครับผมกดตรงนี้อ่ะทีนี้พอสมมุติว่าถ้าเราได้กดชำระไปเราได้กดชำระยอดเงินไปนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้อ่าพาทุกคนเข้าไปดูอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับผมอันนี้ประวัติการทำรายการคือประวัติการทำรายการที่ผมด้านล่างนะครับผมที่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ นะครับผม ประวัติการทำรายการนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมก็คือถ้าเรากดเข้าไปนะครับผม ถ้าเรากดเข้าไปมันก็ จะเป็นเกี่ยวกับประวัติการสั่งซื้อของเราอะครับผมเนี่ยมันจะมีนะครับผมว่าเราสั่งซื้อเราสั่งซื้อไปกี่ชิ้นบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับผมอ่ะ จะมีประวัตินะครับผม เรากดออกก่อนนะครับผมกดออกก่อน ทีนี้ ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูว่ามีร้านไหนร่วมรายการบ้างแล้วว่าวิธีการชำระแบบไหนนะครับผมทุกคนตามมาเลยนะครับผมสมมุติว่าเราเลื่อนไปอย่างเงี้ยครับผม แต่นาฬิกานี่ผมลองหลายร้านแล้วเหมือนเขาไม่ร่วมรายการเลยนะครับผมนาฬิกานะอ่าผมพยายามลองหลายๆร้านแล้วไม่ร่วมรายการนะครับผมอ่าทีนี้อย่างยกตัวอย่างผมอยากได้กระเป๋านะครับผมยกยกตัวอย่างนะถ้าร้านไหนร่วมรายการมันจะต้องขึ้นคำว่า Last Pay Later นะครับผมเลื่อนไปมันจะอยู่ด้านด้านล่างนะครับผมด้านล่างอีกนิดนึงเห็นไหมครับผมมันจะขึ้นตัวนี้เลย อ่ามันมันจะขึ้น ตัวเนี้ย อ่าตัวเนี้ยครับผม Last Pay Later นะครับผมมันจะขึ้นตัวนี้เลยนะครับผมอ่าแสดงว่าเราสามารถซื้อของได้นะครับผมซื้อของที่ อ่าซื้อก่อนจ่ายทีหลังได้เพราะว่าร้านร่วมรายการนะครับผมแล้วตัวเนี้ย แล้วช่องตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีมาบอกอีกเนี่ยครับผม อ่าที่เป็นลูกศรบอกนะครับผมที่เป็นลูกศรบอก เช็คยอดผ่อนชำระที่นี่อ่าเช็คยอดผ่อนชำระที่นี่เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับผมกดเข้าไปดู อ่าสมมุติว่าเราซื้อของร้านเนี้ยมันจะมีอ่าแผนการผ่อนชำระให้ดูนะครับผมอ่ามันจะมีให้ดูเลยนะครับผมผมจะวงให้ดู เนี่ยครับผม จ่ายทีหลังหนึ่งเดือนหมายถึงว่าถ้าเราซื้อของอันเนี้ยไปแล้วซื้อ สินค้าตัวนี้ไปเราสามารถไปจ่ายอีกเดือนหนึ่งคือจ่ายเดือนชนเดือนนะครับผมอ่าแต่ทีนี้ถ้าเราเลือกถ้าเราเลือกที่จะผ่อนนะครับผมถ้าเราเลือกที่จะผ่อนนะครับผมมันจะมีผ่อน แบบนี้ อ่ามันจะมีผ่อนแบบนี้ สามเดือนหกเดือนนะครับผมอ่า ผ่อนสามเดือนหกเดือนนะครับผมอ่ามันจะขับเขียนคำว่าเริ่มตั้งแต่นะครับผมนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเราจะเสียดอก อ่าเราเราจะเสียดอกนะครับผมเราจะเสียดอกแต่ว่าถ้าเรามาเลือกตรงที่คำว่า จ่ายทีหลังหนึ่งเดือนก็คือเดือนชนเดือนเราจะมันมันจะเขียนว่าฟรีค่าธรรมเนียมเราจะไม่มีไม่เสียดอกแล้วมันก็จะระบุวันที่ชำระด้วยยี่สิบมิถุนา ประมาณนี้นะครับผมอ่าเพราะว่าร้านแต่ละร้านถ้าเขาร่วมรายการเขาก็จะมีเนี่ยตารางการผ่อนมาให้ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผมเขาจะมีตารางการผ่อนมาให้ถ้าเขาร่วมรายการนะครับผมเนี่ยให้สังเกตให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ ถ้าร้านไหนร่วมรายการนะครับผมมันจะขึ้นคำว่า Last Pay Later แล้วก็มันจะมีนะครับผมที่เป็นลูกศรนะครับผมที่เป็นลูกศรมาเนี่ยยอดนะครับผมอ่าเช็คยอดผ่อนชำระที่นี่กดเข้าไปดูได้อย่างที่ผมกดเข้าไปดูนะครับผมอ่าประมาณนี้ทีนี้ผมถูกใจกระเป๋าอันนี้อ่า ซื้อเลยนะครับผม อันนี้ยกตัวอย่างนะ ผมเลือกสมมุติว่าผมเลือกสินค้าแล้วเลือกเสร็จปุ๊บก็ซื้อเลย พอซื้อเราจะซื้อได้ยังไง จะชำระยังไงเหมือนชำระเก็บปลายทางไหมอะไรเงี้ย จะต่างจากเก็บปลายทาง เก็บปลายทางหมายถึงว่าเราจ่ายเงินทีหลังของมาจ่ายเงินทีหลังใช่ไหมครับผม แต่อันนี้เราสั่งซื้อเสร็จปุ๊บ เราไปจ่ายเดือนหน้าแต่ของมาให้เราแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมมันจะมันจะขึ้นตรงนี้เลยเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดู Last Pay Later ไหมครับผมมันจะขึ้นช่องเนี้ยสีฟ้าๆเนี่ยครับผมอ่าเลือกแผนผ่อนชำระเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้ แล้วทีนี้ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปที่ตรงนี้ สามารถกดเข้าไปที่ตรงนี้ได้นะครับผมอ่ามันจะเป็นวงอย่างเงี้ยแต่ผมจะวงให้ดูนะครับผมเนี่ยมันจะเขียนคำว่าเลือกวิธีชำระเงิน แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับผมกดตรงที่มีลูกศรนะครับผมดูเนี่ยดูวิธีชำระทั้งหมดอ่าเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมพอกดเข้าไปพอกดนะครับผมกดเข้าไปเดี๋ยวมันจะวิ่งเข้าไปนะครับผมมันจะมีตรงนี้เลยนะครับผมอย่างที่ผมบอกให้มันจะมีตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้เห็นไหมครับผม Last Pay Later นะครับผมตัวนี้นะครับผมมันจะเขียนคำว่าซื้อก่อนจ่ายทีหลังเห็นไหมครับผมแล้วก็ติ๊กคำว่าไอ้ตรงกลมๆนี้ได้เลยนะครับผมเวลาเราซื้อสินค้านะครับผมติ๊กตรงนี้แต่ต้องทำการสมัครตั้งแต่ทีแรกก่อนมันถึงจะมีแบบนี้มาให้นะครับผมอ่าพอทีทีนี้ถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมได้ทำการซื้อไปบ้างแล้วนะครับผมมันเลวงเงินเหลือแค่นี้นะครับผมคนไหนที่มีวงเงินสมมุติว่ามีวงเงิน สี่พัน มีวงเงิน สี่พัน นะครับผมถ้าเราซื้อของ สองร้อย ไอยอดเงินของ Last Pay Later ตรงนี้มันจะเหลือ สามพันแปดร้อย ถ้าเราติ๊กซื้อไปนะครับผมถ้าเราเลือกติ๊กที่เลือกที่จะอ่าให้ Last Pay Later จ่ายก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่เลือกเราเราเลือกที่จะชำระปลายทางก็คือตัวนี้ถ้าเราเลือกที่จะชำระปลายทางตัวนี้ครับผมชำระปลายทางตัวนี้ก็คือของมาจ่ายเงินนะครับอันนี้คือชำระปลายทางแต่ว่าถ้าถ้าเลือกที่ตรงที่ผมบอกว่าอ่า Last Pay Later นะครับผมตัวนี้ของมาไปจ่ายเดือนหน้าหรือว่าจะเลือกผ่อนสามเดือนหกเดือนอย่างที่ผมกดให้ดูได้เหมือนกันครับผมตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูร้านที่ไม่ร่วมรายการให้สังเกตให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมว่าไอ้ตรงนี้เลยนะครับผมถ้าร้านไหนไม่ร่วมรายการถ้าเรากดซื้อไปนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยของ Last Pay Later มันจะหายไปมันจะไม่มีให้เห็นเลยมันจะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมถ้าร้านไหนไม่ร่วมรายการเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะกดให้ดูไอ้ตัว Last Pay Later มันจะมาอยู่เป็นแบบเนี้ยสีสีมัวมัวแบบนี้เลยนะครับผมสีมัวมัวแบบด้านล่างแบบเนี้ยมันจะเป็นสีมัวมัวแบบนี้ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผมอ่านั่นหมายถึงว่ามันซื้อไม่ได้เพราะว่าร้านมันไม่ร่วมรายการนะครับผมมันไม่มันไม่ขึ้นให้ติ๊กนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวขอกดอ่าลืมลืมบอกไปนะครับผมเวลาเราซื้อนะครับผมเวลาเราซื้อนะเวลาเราอ่าซื้อเสร็จปุ๊บนะครับผมทีนี้ กดซื้อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องวิธีการชำระเงินด้วยนะครับผม อ่าวิธีการชำระเงินนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาบอกนะครับผมอ่าตรงนี้ที่เห็นอยู่นะครับผม เนี่ยคนไหนที่มีเงินที่ Lazada Wallet นะครับผมตรงเนี้ย มีเงินเพียงพอต่อการชำระก็กดติ๊กถูกตรงนี้ได้นะครับผม อ่าหรือว่า คนไหนที่อ่าขึ้นว่าตรงนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะติ๊กเป็นแผงเป็นแผงให้ดูเลยคนไหนมีเงินตรงนี้ มีเงินที่ Lazada Wallet ก็ ติ๊กตรง Lazada Wallet ได้แต่ถ้าคนไหนที่อ่าเขาเรียกว่า อันนี้สแกน คิว อาร์ Code นะครับผมเพื่อจ่ายเนี่ย อ่าก็ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแต่ว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับผมอ่าคนไหนที่มีบัตรเครดิตก็ติ๊กตรงนี้ไป เวลาจะจ่ายนะครับผมก็ติ๊กตรงนี้ไปนะครับผมคนไหนที่มีเงินที่ True Wallet ก็ติ๊กตรงนี้ไป อ่าเพื่อมาชำระได้หรือว่าถ้าคนไหนมีแอปธนาคารนะครับผมคนไหนมีแอปธนาคารก็ติ๊กไป อ่าสามารถติ๊กได้ ติ๊กได้เนี่ยครับผมติ๊กได้หมดเลยที่ผมวงไว้ให้เนี่ยครับผมติ๊กได้นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมเราลองติ๊กได้เนี่ยสมมุติว่าเราจะถึงเวลาผ่อนชำระเราก็ติ๊กเข้าไป พอติ๊กเข้าไปทีนี้เราเลือกธนาคารนะครับผม เคพัท อาจจะอ่าหรือว่าเป็นอ่าพวกต่างๆกรุงไทยอะไรเงี้ยต่างๆนะครับผมเลือกได้นะครับผมเนี่ย มันสามารถเลือกได้หลายวิธีนะครับผมแล้วก็มาเลือกเนี่ยเลือกธนาคารกรุงไทยไทยพาณิชย์กรุงเทพกรุงศรีเงี้ยครับผมคนไหนมีแอปไหนก็เลือกติ๊กตรงนั้นเวลาเราจะอ่าแล้วก็ยืนยันเลือกนะครับผมอ่าเดี๋ยวมันจะทำการแล้วก็ทำการยอดเงินยอดเงินเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็กดเหมือนโอนเงินให้กันนี่แหละครับผมเหมือนเราไปซื้อของสแกนจ่ายเนี่ยว่าห้าสิบบาทเราก็สแกนจ่ายไปกดห้าสิบ ห้าสิบบาทเนี่ยเหมือนกันนะครับผมอ่ายอดเงินสินค้าที่เราซื้อไปเท่าไหร่สมมุติว่าหกสิบห้าบาทแล้วก็ กดไปที่หกสิบห้าบาท นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวนี้อ่าจะพาไปดูที่ร้านไม่ร่วมรายการนะครับผมอย่างที่อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าถ้ามันอ่าถ้าร้านไหนมันไม่ร่วมรายการนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม นี่ครับผมถ้าร้านไหนไม่มีร่วมรายการนะครับผม เดี๋ยวอ่ายกตัวอย่างเป็นนาฬิกาเลยนะครับผมนาฬิกาเนี่ยไม่ค่อยร่วมนะครับผมเนี่ยกดให้ดูเลยนาฬิกานะครับผม อันนี้น่าจะเป็นอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกหน้าหนึ่งนะครับผม อ่านาฬิกานาฬิกานาฬิกาเดี๋ยวนะครับผมสักครู่นะครับผมถือว่าชมชมหน้าต่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม เลื่อนหานาฬิกาเพราะว่าผมอยากให้ดูว่าร้านไหนที่ไม่ร่วมนะครับผมว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับผม อ่า เนี่ยครับผมนาฬิกามาแล้ว อ่ะ ปึ๊บ ดูนะครับผมดูเนี่ย ถ้ามันร่วมมันถ้ามันร่วมนะครับผมคำว่า last pay later มันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่แถวประมาณนี้ ถ้ามันร่วม อันนี้แสดงว่ามันไม่ร่วมนะครับผม ร้านนี้ไม่ร่วมนะครับผม อ่า แล้วก็จะไม่มีตารางการผ่อนด้วยนะครับผม เห็นไหมครับผม ตารางการผ่อนจะไม่มีด้วยตรงนี้นะครับผม ไม่มีเลยนะครับผม แสดงว่าร้านนี้ไม่ร่วม ทีนี้ถ้าเราซื้อเลยนะครับผม ถ้าเรากดสั่งซื้อเลย เหมือนกับเราแบบ เขาเรียกว่าปลายทางอ่ะ อ่า เก็บเงินปลายทางประมาณนี้นะครับผม แต่ทีนี้ผมจะมากดให้ดู ทีนี้ ถ้าเรากดตรงคำว่าตรงนี้นะครับผม เลือกวิธี การชำระเงินแล้วก็มากดตรงนี้ นะครับผม ดูวิธีชำระทั้งหมดนะครับผม แล้วก็มากดตรงนี้ อ่ะ พอมากดเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับผม มันจะไม่เห็น Last Pay Later แล้วนะครับผม ไม่เห็นเลย ไม่มีเลยนะครับผม มันจะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับผม เป็นปุ่ม มัวมัวนะครับผม ที่แบบไม่สามารถติ๊กซื้อได้ เห็นไหมครับผม มันจะเป็นปุ่มมัวๆแบบนี้ ร้านนั้นมันไม่ร่วมรายการ เพราะว่ามันก็เลยแบบไม่มีปุ่มให้ติ๊กได้นะครับผม อ่า มันจะไม่ขึ้นมาแบบเป็นภาพชัดๆเหมือน เหมือนพวกเนี้ย เป็นภาพชัดๆเหมือนพวกเนี้ย เห็นไหมครับผม ภาพมันจะต่างกัน เห็นไหมครับผม อ่า อย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะครับผมที่ทำให้ดูนะ อ่ะ เอาหลักๆเลยเพื่อนๆลองไปเช็คดูนะครับผมว่า Lazada ของเราอ่ะที่เราใช้อยู่เนี้ยเรามีปุ่มไหม มีปุ่ม Last Pay Later ไหมนะครับผม บางคนอาจจะยังไม่รู้แต่บางคนบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับผม เนี่ยลองเข้าไปเช็คดูได้นะครับผม กดเข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับผม อ่า อ่ะ เปิดมือถือขึ้นมากดเข้าไปที่ app lazada มันก็จะเด้งมานะครับผม แล้วก็กดคำว่าคำว่าบัญชีของฉันนะครับผม เป็นบัญชีนะครับผม มันจะขึ้นบัญชีอ่ะครับผม ผมเติมเองนะครับผมคำว่าฉันเนี่ย <laughs> นี่นะครับผม เนี่ยนะครับ มันก็จะเนี่ยถ้ามันมีนะครับผม มันมีมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยให้เห็นเลย อ่า มันจะเขียนเป็นวงเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับผม เพราะตอนที่เรายังไม่ได้สมัคร อันนี้ผมสมัครไว้แล้วนะครับผม สมัครเรียบร้อย แล้วก็ใช้เวลาการสมัครนะครับผม พอเราทำอะไรเสร็จ ใช้เวลาอนุมัติอ่ะ ไม่นาน แค่ผมสมัครอ่ะ ไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งนาทีเขาอนุมัติเลยนะครับผม อ่า ของสำหรับของผมไม่ถึงหนึ่งนาทีอนุมัติเลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีปุ่มที่ผมวงไว้ Last Credit Last Pay Later เนี่ยครับผม ไม่มีปุ่มที่ผมวงเอาไว้ให้นะครับผม อาจจะไม่เข้าเกณฑ์กับ Lazada นะครับผม อาจจะแบบเราไม่ค่อยได้ช็อปของกับ Lazada บ่อยเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผม ในข้อมูลนั้นเขาจะเขียนไว้แบบนี้นะครับผม เราไม่ค่อยได้ช็อปของบ่อยกับ Lazada เท่าไหร่ ไม่มีความเคลื่อนไหวบัญชีของ Lazada เท่าไหร่เงี้ย เขาอาจจะมองเอาเกณฑ์ เอาเกณฑ์ตรงเนี้ยมา มาเป็นหลักนะครับผม แต่ถ้าคนไหนช็อปบ่อยๆเดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้งช็อปทุกเดือนนะครับผม ถือว่ามีความเคลื่อนไหวของบัญชี Lazada ของเราเนี่ยเขาก็จะเพิ่มปุ่มตรงนี้มาให้ แต่คนไหนยังไม่มีก็อดใจรอหน่อยครับผม ช็อปไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยว Lazada จะกลับมาตรวจสอบ แล้วถ้าเราช็อปไปเรื่อยสักวันหนึ่งเดี๋ยวคุณ คุณจะมีปุ่มขึ้นมาแบบนี้แหละครับผม ให้เรากดสมัครได้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม คลิปนี้ข้อมูลตกหล่นยังไงขออภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม